เพิ่มความมันให้สนุกมากขึ้น สนุกมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีว่าดีกว่า สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ จับตาห้าแข้งลีกอังกฤษอนาคตทีมชาติไทยลุยฟุตบอลโลกในยุคมาดามแป้ง ทีมชาติไทยนะครับกำลัง อยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ หลังจากมีการแยกทางกุนซือชาวญี่ปุ่นอากิระนิชิโนะพร้อมกับมีการแต่งตั้งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำขึ้นเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยคนใหม่ เป้าหมายเพื่อยกระดับฟุตบอลไทยสู่เวทีโลกในอนาคต ซึ่งมาดามแป้งเธอคือผู้สร้างประวัติศาสตร์พาทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยไปลุยศึกฟุตบอลโลกมาแล้วถึงสองสมัย และเธอเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกกุนซือคนใหม่ทีมชาติไทยทั้งสองชุด ชุดยู ยี่สิบสาม และชุดใหญ่ในครั้งนี้อีกด้วย ซึ่งทีมชาติไทยยุคใหม่จะมีการเรียกใช้ผู้เล่นที่เล่นอยู่ในยุโรปเข้าสู่ทีมด้วย วันนี้เรามาจับตาห้าแข้งในลีกอังกฤษ ที่เป็นลูกครึ่งไทยนะครับในอนาคตว่าทีมชาติไทยจะไปสู่ฟุตบอลโลกได้ไหม เราเริ่มต้นที่คนที่หนึ่ง ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้กองกลางชาวไทยในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เกิดที่ประเทศไทยแต่ไปเติบโตที่ฝรั่งเศสตั้งแต่อายุ หก ขวบ เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับ เอ เอส เอส Nucleus ก่อนที่จะฟอร์มไปเข้าตามแมวมอง และได้รับโอกาสสู่อะคาเดมี่ของน้องซี่ในสโมสรดังฝรั่งเศสนะครับ เมื่อตอนอายุ สิบสาม ปี กระทั่งอายุ สิบเจ็ด ปีก็ถูกดันขึ้นสู่ทีม ยู สิบเก้า ปีของน้องซี่ และถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ปีมาแล้ว แถมได้รับบทบาทเป็นกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสอีกด้วย ก่อนที่ธนวัฒน์จะย้ายไปสู่ทีมอังกฤษกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้กลายเป็นแกนหลักให้กับทีมชุดยู ยี่สิบสาม ปีอย่างรวดเร็ว ก่อนจะถูกเรียกตัวสู่ทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ และกลายเป็นนักเตะไทยคนแรกบนเวทีพรีเมียร์อังกฤษในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และเวสต์แฮมยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมา สุดท้ายธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ผ่านมาทำให้แฟนบอลชาวไทยต้องทึ่งในคลาสฟุตบอลของเขาในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันแบรนแดน โรเจอร์ส่งชื่อเขาสู่ทีมชุดใหญ่เต็มตัวเพื่อลุยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งต่อจากนี้น้องกันจะเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับแนวรุกทีมชาติไทยสู่เป้าหมายในฟุตบอลโลกในอนาคต คนที่สอง เบนจามิน เดวิส จากฟูลแลม แนวรุกทักษะเชิงสูงนะฮะลูกครึ่งไทยอังกฤษสิงคโปร์ในวัย ยี่สิบ ปี เขาถูกเรียกตัวติดทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่มาแล้ว แต่ยังไม่ถูกส่งลงสนาม ก่อนสุดท้ายเขาจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทย โดยก็วางเป้าหมายมีชื่อในทีมชุดใหญ่ของไทยในอนาคต เขาคือหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทยในยุคของกุนซือญี่ปุ่น อากิระนิชิโนะ ชุดประวัติศาสตร์ชุดยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย ที่ทะลุเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรก ซึ่งปัจจุบันนะครับค้าแข่งกับสโมสรฟูลแลมทีมดังในลีกอังกฤษโดยนัดล่าสุดเบนเดวิสเพิ่ง comeback มีชื่อกับทีมฟูลแลมเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า เดือนนะครับ คนที่สาม จูดเบลจากเชลซีกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ตำแหน่งที่ถนัดก็คือกองหน้าตัวเป้า เขาคือเด็กสร้างของสโมสรสวินดอนทาวน์ทีมในลีกอังกฤษก่อนที่จะสร้างชื่ออย่างมากนะครับด้วยการเป็นนักเตะเชื้อสายไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับสัญญาอาชีพกับสโมสรเชลซีทีมดังในลีกอังกฤษซึ่งเป็นทีมยักษ์ใหญ่เลยนะครับพร้อมกับได้สวมเสื้อหมายเลขเก้าเล่นให้กับเชลซีชุด ยู สิบแปด ปีด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาก็คือกองหน้าที่จบสกอร์อย่างแท้จริงลงสนามไปมากกว่า สิบหก นัดซัลโวไปถึง สิบสี่ ประตูก่อนที่จะถูกเรียกตัวขึ้นสู่ทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีโดยลงสนามไป สิบ นัดยิงได้หนึ่งประตูแถมนัดล่าสุดยังเรียกจุดโทษให้กับทีมอีกด้วยนะครับ โดยจูดเบลนะครับติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบห้า ปี ยู สิบหก และ ยู สิบเจ็ด แต่เขามีโอกาสที่จะเล่นกับทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้เมื่ออากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นได้ส่งหนังสือทาบทามเข้าสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในเกมคัดบอลโลกที่ผ่านมาแต่เขาไม่ได้ปฏิเสธที่จะเล่นให้กับทีมชาติไทยแต่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมแมตช์ทัวร์นาเมนต์นั้นได้เพราะมีอาการบาดเจ็บอยู่ สี่ นาธานเจมส์เบอร์ลี่นาธานเจมส์กองหลังตัวกลางในวัย สิบหก ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรได้รับการเซ็นสัญญาแบบชั่วคราวกับต้นสังกัดใหม่สโมสรเบอร์ลี่ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมีคุณพ่อและคุณแม่เป็นคนไทยแต่ไปเกิดและเติบโตที่ประเทศอังกฤษก่อนที่จะได้รับโอกาสเข้าไปฝึกสโมสรในอะคาเดมี่ที่มีชื่อว่าโคเวนทรีซิตี้สโมสรเก่าแก่ของประเทศอังกฤษตั้งแต่อายุ ห้า ขวบด้วยความสูงใหญ่แนวรับสไตล์ยุโรปเชื่อได้ว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญของแนวรับทีมชาติไทยคนใหม่ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายนะครับเคอร์บินเมเร่ จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกองกลางลูกครึ่งไทยอังกฤษอีกคนนะครับในวัยเพียงแค่ สิบสาม ปีเท่านั้นเพิ่งจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์อังกฤษหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมาสื่ออังกฤษยกให้เคอร์บินเมเร่เป็น new เดวิดเบคแฮมอดีตปีกขวาซูเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากเขาเล่นในตำแหน่งเดียวกันกับเดวิดเบคแฮมนั่นก็คือปีกขวาโดยมีทักษะในการเปิดบอลและการจ่ายบอลที่แม่นยำแถมยังมีฟรีคิกที่เด็ดขาดเฉียบคมอีกด้วยอีกไม่นานนะครับเราจะได้เห็นเขาสวมเสื้อทีมชาติไทยลงสนามเนื่องจากก่อนหน้านี้เขาเคยสวมเสื้อทีมชาติไทยถ่ายรูปที่เป็นที่ฮือฮากันมาแล้วนะครับโอ้โห นี่คือห้านักเตะนะครับที่ อยู่ในอังกฤษนะครับกำลังฝึกวิทยายุทธอยู่นะครับซึ่งแน่นอนถ้าหากมาดามแป้งนะครับเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับจะต้องดึงมาสู่ทีมชาติไทยของเราเรียกได้ว่าเป็น เพชรเม็ดงามเพชรเม็ดใหม่ของวงการฟุตบอลไทยนะครับรับรองจะต้องขัดเกลาแน่นอนนะครับรอลุ้นกันนะครับว่าทั้งห้าคนจะสู่ทีมทัพช้างศึกชุดใหญ่แล้วก็สร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพได้หรือไม่แต่เชื่อแน่ๆนะครับว่าแฟนบอลชาวไทยก็ตื่นเต้นไปด้วยนะครับเหมือนกับแอดมินโดยตอนนี้เนี่ยลุ้นหนักๆเลยก็คือน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับที่ตอนนี้เล่นกับเลสเตอร์ซิตี้ก็ในช่วง pre-season มีโอกาสลงสนามไปถึงสองนัดนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีด้วยคนนี้แหละครับผมมองว่าน่าจะเป็นตัวทีเด็ดและเป็นตัวความหวังของทีมชาติไทยที่จะพาพวกเราไปฟุตบอลโลกนะครับจับตาดูให้ดีน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับที่ตอนนี้กำลังฝึกวิทยายุทธอายุกำลังเริ่มที่อยู่ในช่วงที่กำลังจะเข้าสู่ฟุตบอลอาชีพแบบเต็มตัวก็คือ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ แล้วแฟนบอลนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะฮะสำหรับข่าวเช้านี้ของฟุตบอลไทยของพวกเรานะครับเชิญร่วมเสนอการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะครับ
One, two, three, four.